เอา143 บาท
นี่ค่ะ ช่อง Sheene Tvz นั่นเอง
จะให้
เล่นแบบ
บัญชีฉันเป็นศูนย์เลยเหรอ
เข้าจะได้รู้ว่าเข้ากี่บาท เอามันมาคลายเย็นไว้ก่อนนะ
แบบ hide and seek
เหลือ 34.22แล้วกันนะ
เฮ้ย ยังไงมาดูกัน เลย บาย นี่มันซีที่ว่า เอ้ย บาย ตาย
ร้องเพลงอะไรได้
แอบแล้ว
เออพ่อกินอะไรอะวันเนี้ย
ยังไม่ได้ ว่าเราเข้าช้าเกินไปนะคะ โอเค หลาย Robux เลยนะเนี่ย เหลือแค่9คน ซีจะหาเจอได้เฮ้ย ซีเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไปซิก เชียร์ซีนะคะ ไปซิ ไปซิ เออ
ไปแล้ว กินแล้ว
เอ้ยไอ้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 ไปทักล่อด้วยเอ้ย ว้า
กินแล้ว ต้องหมี
คนนี้กับ คน นี้เป็น คนนี้เป็นซี อีหายเจอนะ หายเจอตรงไหนก็ได้
มา ไม่
ปิ้วปิ้ว แล้วก็ปิ้ว ปิ้ว จะได้เล่นไหมเนี่ยเหลือ6คน เหลือ6คน เอาคนแล้วนะเพื่อนเพื่อนสู้ๆเอาเป็นซีทำไมไม่หาเล่าเธอเป็นซีนี่ pro player เธอเติม Robux ใช่ไหมถึงได้เป็น pro player อะ เลือดมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราช่วยหาเอง เสีย กูโดด
ช็อกคูชิโน่ โอเคอะไร
แล้วมีอะไรอีกใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อน สู้ๆล่ะ
คาปูชิโน่
ปิ้ว เพื่อน เว้นเวลาจะหมดแล้วนะแค่1 นาที1 นาที20 วิไป อึ๊บ ไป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  โอ้โหโอ้โห ที่รับเหรอเนี่ย สวัสดีเพื่อนจะจับได้เหรอ pro player พูดมากขนาด pro player โดนจับ ที่คนนี้ช่างเก่งเหลือเกิน เหลือแค่ไม่กี่วินาที จังหวะนี้เหลือแค่50 วินาที ซิกจะหาเจอหมดทุกคนหรือไม่ เหลือ4 คนป๊อปกับ43 วิไป เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้นะเราช่วยหา ไม่เห็น ตรงเนี้ย เพื่อน
ช็อกโกแลตเป็นยังไงพูดถึงช็อกโกแลต
มันก็ อยู่ ตรงไหนอะ Watch เอ้ยเพื่อนมันอยู่ตรงไหนอะ เพื่อนมันไม่มีหรอกเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่วิแล้ว5 4 3 2 1ยอมแพ้ใช่ไหมอะเพื่อน นี่ใช่ไหมผู้ MVP นะ เฮ้ เอาแมปอะใหญ่จีญา เลิกเอาไป ส่งแมปไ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 ป ไปไป เบดรูมห้องนอน โอเคซิว่าใครจะได้เป็น ฆาตกรเอ้ยผ่านเราไปแล้วเราไปแล้วตัวเรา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  เราต้องแอบก่อนนะคะจังหวะนี้เราต้องแอบก่อน บาย สวัสดีเพื่อน อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ บาย เราก็จะแอบตรง ไหนดี รีบแอบไปแล้วเดี๋ยวซีกมันก็เห็นเรา ไม่กี่ทีซีกก็มาแล้วเอ๊ะ เราขอโดดเข้าไปบ้างดิ ก็จะอยู่ตรง นี้นะคะ เดี๋ยวซีเห็นเธอ จะอยู่ตอนนี้ นี่ซีจะเห็นหรือเปล่านะ แน่ซีเห็นหรือเปล่าไม่เห็นไม่ดูลิ้นล่ะ2 1 0ซิกได้หาแล้วคน อย่าให้ซิกเห็นเราเด็ดขาดเลยนะ มันจะเฝ้ามีไว้ ดูเพื่อนได้ไหมเนี่ย ซิกมันจะไม่เจอเรานะ นี่ซิกจะเจอเราหรือไม่อยาก หาไปกัน
แม่ไม่ตื่นเต้นเลยแล้วถ้าซื้อเสียตังค์
Bye. Hello. Bye. นี่ มัน ที่ตู้เสื้อผ้าว่าเป็นเพื่อนพยายามนะ น่าจะหาเราไม่เจอ
เครื่องจะเอียงมาทั้งเครื่องแล้ว มีแต่เรื่องนี้ แต่การ์ตูนในเกมแต่การ์ตูนในเกมแต่การ์ตูนในเกม
ซิกหาเราไม่เออค่ะ2 นาทีนะซิกจะหาฉันไม่เจออีกเหรอเนี่ย ถ้าว่าเขาหน้าคนเลือกสีเป็นฉันดีกว่านะ เฮ้ย เพื่อนขาดไป2 คน หาเจอ6 คนแล้ว6 คนแล้ว เหลือ6 คน ที่รอด เฮ้ยสีขาไม่เจออีกย้อน1 นาทีแล้วนะ ขอทักทายสี หาสีให้เจอ สวัสดีเพื่อน สีไปไหนเนี่ย อย่านะ อย่ามาตรงนี้นะซิกนะ ไม่ซิกมันช้างเลยเนี่ย เอาซิก หาเราไม่เจออีก เดี๋ยว5 คนแล้วนะ ยังหาไม่เจออีกสอง
เกม
เนี่ย อันนี้เนี่ยอะไรสั่งดีเนี่ย
รู้แล้ว5 3 4 3 2 3 1 10ซิกเอาจริงดิหาไม่เจอหรอเป็นไปได้ไงหรือว่าผู้ซ่อนผู้แอบเก่ง ผู้แอบมันเก่ง What ผู้แอบมันเก่งเหรอเอาเหลือ4 คนแล้ว ลุ้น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 
เกม
นะ
เรียกว่ามาสิโว้ย
ก็มาดิค่ะบอกเขาสิอุ้ยสเต็ก
มาสิ
เฮ้ย
ของมาเด็ก
น่ะ
อ้าวสิหาไม่เจอยังไงอังงับ
แล้วสลัดไม่มากิน นะ
ก็คือ
เยี่ยมเลยขอบคุณมากมากค่ะ ดีนะ
ระวังหกมากินดีๆนะ เต็มเต็มระวังหก
ร้านไหนอะเบียร์
สเต็กพ่อของกินข้าวบลูเบอร์รี่
เราเลือกได้แบบอะไร
เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวพ่อหาที่กินได้
ห้องนั่งเล่น
ไม่ชิมซอสเฉยที่ซอสกินอะไร
คนที่ได้เป็นก็ คือจะได้เป็นซีค่ะขอนะขอเป็นซีนะขอเป็นซีมันมาแล้วไปแล้วต้องเป็นซีอยากได้
น่าจะเป็นสเต็กแม่ก็ได้
เป็นซี เราไม่ได้เป็นซีค่ะทุกคนเราได้เป็นไฮ คนไป เอ๊ะ
นี่ ว่ารู้หาว่าเออว่า
เรารอซีจับ